ลูกอัณฑะคือไข่เนี่ยบวมแล้วมันบวมจริงแล้วก็มันเริ่มม่วงละแล้วก็บอกเขาปวดปวดก็เลยพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนเพราะว่าเราต้องเอาฉุกเฉินก่อน ก็วินิจฉัยมาว่าน่าจะเป็นโรคเขาเรียกว่าอัณฑะบิดนะครับก็คือลูกอัณฑะไม่ติดกับหนังหุ้ม
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
ทีมข่าว PJ Channel นะคะ เราอยู่กันที่ลานกิจกรรมชั้น 2 อาคารมพรโรงพยาบาลตำรวจค่ะ วันนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลตำรวจมีกิจกรรมอะไรคะน้องเจนคะ
วันนี้นะคะโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ที่ลานกิจกรรมมพรชั้น2นะคะ เรามีกิจกรรมนะคะ เราจะมาพบกับครอบครัวของคุณเต๋าสมชายเข็มกัดนะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์และความรู้เกี่ยวกับโรคอัณฑะบิดหมุนค่ะ
เป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะน้องเจนเราไปกันเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายมา3วันติดมันเหมือน sport day แล้วเขารู้สึกเขา ลูกอัณฑะคือไข่เนี่ยบวมแล้วมันบวมจริงแล้วก็มันเริ่มม่วงละแล้วก็บอกเขาปวดปวดก็เลยพาไปโรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนเพราะว่าเราต้องเอาฉุกเฉินก่อน ก็วินิจฉัยมาว่าน่าจะเป็นโรคเขาเรียกว่าอัณฑะบิดนะครับก็คือลูกอัณฑะไม่ติดกับหนังหุ้ม นะครับแล้วก็เราก็วินิจฉัยช่วงแรกแต่ว่าวันที่ไปตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยมันคงโดนเจลเย็นหรือประคบเนี่ยแล้วมันบิดกลับเขาก็หายปวดพอหายปวดเนี่ยก็เริ่มมาคุยกันแล้วว่าเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากตอนที่เขาเกิดเลย มันก็เป็นโรคที่ พูดง่ายๆว่ามันเป็นเรื่องของสรีระเขาตอนเขาเกิดแต่มันยังไม่ออกอาการจนเขาเนี่ยอายุ13ผมก็โทรกลับมาปรึกษาครับทั้งพี่แจง นะครับแล้วก็ทั้งคุณหมอโสพลซึ่งเป็นหมอเด็กซึ่งดูแลลูกผมตั้งแต่ลูกผมเกิดก็คือลูกผม2คนเนี่ยสมใจกับสุขใจก็คลอดที่นี่แล้วตัวผมเองเนี่ยก็ทางโรงพยาบาลทางคุณหมอก็ดูแลผมตั้งแต่เด็กเพราะย่าเยอะผมเนี่ยเขาก็ผ่าต้อผ่าอะไรที่นี่ซึ่งเมื่อก่อนน้าผมก็เป็นพยาบาลอยู่ที่นี่แล้วเรารู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเราเหมือนมาเจอคนในครอบครัวมาเจอญาติผู้ใหญ่ซึ่งดูแลเราแล้วก็ให้คำปรึกษาที่มันถูกต้องเพราะว่าจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เก่งกว่าหมอผมไม่ได้เรียนหมอผมก็ต้องเชื่อแล้วก็สิ่งสำคัญคือเราพยายามหาข้อมูลหลายๆด้านก็คือทั้งอินเทอร์เน็ตด้วยอะไรแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาปรึกษาเขาเรียกว่าแพทย์เฉพาะทางที่นี่แล้วเราก็ได้รับคำตอบว่าต้องได้รับการผ่าตัดเร่งด่วนเพราะว่าถ้าเกิดมันการบิดอีกครั้งที่2มันจะไม่ดีอาจจะเป็นหมันได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความเป็นผู้ชายเราก็ต้องทำอะไรมันครบโตมามีลูกมีครอบครัวมีอะไรที่ perfect เหมือนกับคนทั่วไปเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะผ่าแล้วผ่าออกมาก็ใช้เวลาพักฟื้น3อาทิตย์เดือนหนึ่งเขากลับไปเล่นขอให้เขาพักเดือนหนึ่งสำหรับการอย่าออกกำลังกายหนักแล้วเขาก็กลับไปตอนนี้ก็กลับไปเล่นบาสเพราะเขาเป็นนักบาสโรงเรียนก็เล่นได้ตามปกติแล้วก็อย่างที่บอกคือเราได้รับคำแนะนำ 100% ที่ถูกต้องเราไม่มีการคาดเดาแล้วสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นคือเราได้รับการดูแลจากคุณหมอ วสันต์นะครับซึ่งเป็นคนผ่าตัดท่านเนี่ยเป็นหมอนะครับ หมอศัลยแพทย์เด็กนะครับโดยตรงอันนี้เป็นเรื่องกับเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าทางเดินปัสสาวะนะครับลูกอัณฑะซึ่งเฉพาะทางจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจลูกเราก็รู้สึกมั่นใจเพราะวันนี้เขากลับไปใช้ชีวิตแบบ 100% จริงๆแล้วอย่างที่บอกคือขอบคุณมากๆเพราะว่าดูแลผมดูแลย่าผมจนนี้ดูแลครอบครัวเข็มกลัดของเราแล้วก็ดูแลลูกผมเนี่ยก็ขอบคุณทางท่านแพทย์ใหญ่นะครับแล้วก็พี่แจงคุณหมอโสพลนะครับแล้วก็คุณหมอประสานรวมทั้งโรงพยาบาลตำรวจนะครับที่ดูแลผมและครอบครัวมาโดยตลอดจริงแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเรามีลูกแม้กระทั่งตัวเราเองหรือคนในครอบครัวเนี่ยหรือคนที่เรารักเนี่ยการทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องรู้จริงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้ววิธีการได้รับการรักษาจะเป็นยังไงหลังจากรักษาหรือผ่าตัดแล้วคุณควรจะต้องทำยังไงมันจะเป็น step ขั้นตอน1 2 3 4มันจะไม่มีการคาดเดาใดๆทั้งนั้นในชีวิตเพราะสิ่งที่เราได้รับการแนะนำเนี่ยเรามาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแพทย์เฉพาะทางคือการคาดเดาหรือสิ่งที่เราคิดไปเองมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่มันเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราต้องมีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีความเชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างที่บอกคือผมขอบพระคุณมากๆทางโรงพยาบาลตำรวจเพราะว่าผมได้รับการดูแลนะครับเป็นอย่างดีแล้วก็ให้คำแนะนำนะครับที่ถูกต้องแล้วก็การปฏิบัติตัวหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยได้ถูกต้องแล้วก็ดี 100% สิ่งสำคัญคือพอหลังจากที่มันพ้นระยะเวลาที่รักษาเสร็จแล้วพักฟื้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้กลับไปใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพได้ดี 100% ครับขอบคุณมากๆครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต